เงอสำนีฮอดอ้าวสวัสดีทุกคนครับไก่เราเตเยอะงอนแควอันนึงเวินเดินแล้วก็แจ้ปลายเราเตเก่งเชียมันก็หากวนไปกกเชียนึงเวินนะเงอกกเชียบุญวดบุญไวจะได้แต่เราเตไปกกเชียนึงเวินนะเดินแล้วก็แจ้ปลายมันดาดนะ ปะจุบปลอยเลยแต่ที่เงาก็ รอกสอนอ๋อรอกเสียงหัวไว้ซ่อนมานะรอกแปะบุแต่ที่ก่อนแกปะโทแบอันนับงอนเมามัวเราเตโมปุยได้กล่าวแล้วนะ กูรู้แอตลาดแต่อันนับในออดนี่นะเชียร์มีนาแล้วนะวันนี้แกงผักบุ้งครับแกงแบบแกงส้มนะครับมันจะออกเปรี้ยวๆครับใส่มะปรางดองครับแกงแบบมอญนะครับ แล้วก็มีน้ำพริก หอมแดงครับเรียกยังไงก็หอมแดงนี่แหละ ใส่มะปรางเหมือนกันครับมะปรางดองแล้วมีปลาทูมาสองตัวครับมากินข้าวด้วยกันครับเพื่อนๆและนี่คือยอดมะตูมแขกนะครับมะตูมมาเลอะไรก็ว่าไป โมปุยแล้วนะการกล้าเชียร์ที่พันเดอร์ไลได้แชร์มาตาเราตะเยตาเตาที่เป็นเขียนกับมูจอนะ แกลอนแกลนที่โซดก็ได้ดูนตาตาก็ได้เราตะเย อืมขอ <coughs> ปล่อยจุดบะหมี่กลายนะฮะ เจ้าทีนี้พอเปิดนึกว่าเก่านะ อืม แค่นี้ก็อร่อยแล้วเอาไว้ซ่อนนะฮะมาครับ ใส่ลงไปเลยครับ ตัวจุลกับปลาจินจุยนะใช้มากัน มาครับกระดาษกระ อืม งอปุ๋ยแตกชีลูกตับดักเหล่าแล้วครับ กระดาษกระ อืม ปลาทูไม่สดเท่าไหร่ ได้เราเสียเราร้านละเป้านู่นต่อยจะเสียแบร์ใส่แบร์แล้วกัน จะตู้เย็นเหล่าอันนี้นะ ใจก็เสียกามเลย อืม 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 อืมโซนครับ อืม เจ้าหรือสมุนปลายนะได้เก็บมาอูแล้วนะ เนี่ยผัดเลย กล้ารักละตาตา อืม ดิบหลอดใจนะ ก็หาแล้วก็ ฉีรูเราว่าตรงนั้น จุดรอยเราเองเขา เผ็ดอยู่นะครับ มาครับเพื่อนๆกล้ารักละ อืม กล้ารักละมาครับเพื่อนๆ อืม ทำไมแกะปลาทูเราละ อืม อร่อยมากครับรักมากครับ มาครับเหมือนเดิมครับ กล้ารักละ อืม อืม จูซะลงจ่านะ กว่าระกว่าหมอกตัวเติร์ด อืม อืม อร่อย ขอระเถอะ เผามาแกบแล้วเนี่ย โอเคครับเพื่อนๆอิ่มไปอีกหนึ่งมื้อนะครับอร่อยมากๆครับปลาทูก็กินไปตัวเดียวครับเหลืออีกตัวหนึ่งเอาไว้กินมื้อต่อไปครับเฉียบพ่อมาไกลไปแย่เราตะเยะไฟอุ่นไว้เพียๆนะไฟหนึ่งเวิร์มเพีย เฉียเข้ามาคอรอกอซอนเลยคอมันเอากานับกระดิบเจิงนะก็นำมาปุ๋ยไม่ได้อุ่นไว้หมูแบนเอาเฉียปลาทูหมู ปลาทูปนาดิบเราเชื่อเลยจูตู้เย็นเราอย่างนี้นะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมทุกคนนะครับฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับใครได้ไลค์ได้แชร์เนี่ยเราแต่นำมูชีพลันตีมังจะไม่เปิดอยู่นะเล็บกอมสอดสมฮอดสมฮอดก็ ตั้งกูนราวบ๊ายบาย.